ลง Windows ใหม่ควรเซตอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบสอง ขั้นตอนในการเซตค่าต่างๆ ให้ Windows เนี่ยที่ลงใหม่เนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลยครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ทางด้านไอทีเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้เราก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่าเราพูดถึง trick วันนี้กันดีกว่าครับ trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Windows สิบ เนาะเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับผมเวลาเราลง Windows ใหม่หรือว่าเรารับเครื่องใหม่มาจากอ่าที่ที่เราไปซื้อนะซื้อเครื่องใหม่มาหรือว่าลง Windows ใหม่เนี่ยเราควรจะเซตค่าอะไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีแนะนำในการเซตค่าของ Windows เนี่ยหรือว่าเครื่องที่ซื้อมาใหม่เนี่ยให้ใช้งานได้ตามปกติก็คือใช้แบบไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น สิบสอง ขั้นตอนนะว่าควรเซตอะไรบ้างนะผม อันนี้ผมจะมีตัวจำลอง Windows นะว่าอ่าเป็น Windows ที่ลงใหม่เลยยังไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะผม อันดับแรกผมขั้นตอนแรกก็คืออัปเดต Windows and Driver นะผมอัปเดต Windows and Driver เนาะขั้นตอนนี้จะเป็นการอัปเดต Windows ให้มี patch Windows เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะผมแล้วก็อัปเดต Driver เนี่ยก็คือมันจะไปอัปเดต Driver เนี่ยมาอัตโนมัติรวมกับอัปเดต Windows เลยผมโดยที่เราไม่ต้องไปหาค้นหาตามเว็บไซต์ว่าเราจะลงอัพอ่าเราจะลง Driver ตัวไหนนะผมเราแค่อัปเดต Windows ตัวเดียวมันก็จะมาทั้งหมดเลยผมวิธีอัปเดต Windows ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือมาที่นี่ครับผมปุ่ม Start Menu ครับเลือกเป็น Setting ครับเลือกเป็น Setting เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาเลือกอัปเดต Windows ครับผมอ่าตอนเราลง Windows ใหม่เนี่ยมันจะยังไม่เป็น patch ล่าสุดเนาะมันอาจจะมี patch ที่มันตกค้างอยู่ยังไม่ดึงมายังไม่ดึงมาล่าสุดหรือว่าอาจจะมี driver ที่ยังมันยังไม่ลง ก็คือเราต้องไปอัปเดต Windows ให้มันดึง driver มาทั้งหมดเลยนะผมก็คือเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า check for update อันนี้ของผมอัปเดต Windows เป็นอัปเดต Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วผมมันก็เลยขึ้นสีเขียวแบบนี้นะผมถ้าของเพื่อนยังไม่ขึ้นสีเขียวเนี่ยก็คือกดเช็คอัปเดตตรงนี้ check for update ปุ๊บมันก็จะไป gen อ่าพวกไฟล์ driver พวกไฟล์ patch Windows Update มานะผมซึ่งของผมเนี่ยที่มันขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไปปิด Windows Update ไว้เนาะไม่อยากให้มันอัปเดตเองนะผมเพื่อที่จะลดขั้นตอนในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะผมผมก็เลยไปปิดไว้เนาะท่านเพื่อนกดของเพื่อนเนี่ยถ้ากด Windows Update แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็น list รายการดาวน์โหลดมาเลยนะว่า มีอะไรที่ต้องดาวน์โหลดบ้างก็ให้ทำการกดให้มันเป็นจนมันเป็นสีเขียวแบบแบบที่เป็นภาพขั้นตอนแรกเนาะคือ กดจนให้มันเป็นสีเขียวแบบเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยผมก็กด check for update จนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะผมพอ กด check for update แล้วปุ๊บติดตั้งปุ๊บมันให้ restart restart มาแล้วก็เช็คอีกเช็คอีกจนจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะผม ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปจะเป็นการอพอเราทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็มา ทำสีเขียวไว้เราจะได้ไม่งงนะว่าเราทำเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สองก็เป็นการ เอา This พี ซี ก็คือ Desktop เนี่ยออกมาจากออกมาอยู่ในหน้าจอ Desktop นะอ่า เราก็มาคลิกนี่เหมือนกันครับคลิกที่ Start หรือว่าคลิกขวาที่หน้าจอก็ได้คลิกขวาที่หน้าจอแล้วเลือก Personalize ครับผม อ่าเลือก Personalize เลือกเป็นทีมครับผมเลือกเป็นทีม เลือกเป็นทีม อันนี้ผมยังไม่ได้ activate Windows นะ เพราะว่าเป็น Windows ที่มันจำลองขึ้นมานะผม แล้วหาคำว่าเนี่ยผม desktop icon setting นะผม desktop icon setting กดเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น Computer ติ๊ก Computer อ่า user file แล้วก็ control panel แล้วกด apply ครับ apply เราจะไปดูหน้าจอหลักกันว่าอะไรโผล่ขึ้นมาบ้างเนี่ยผมมันจะมีพวกโปรไฟล์เรา ดี พี ซี โผล่ขึ้นมา กด refresh ครั้งนึงปุ๊บมันจะเรียงให้อัตโนมัติ แล้วก็เราสามารถดูได้ว่าสเปคคอมเราประมาณไหน คลิกขวาที่ ดี พี ซี แล้วก็เลือก property ก็จะมีสเปคคอมเราบอกนะผมว่าใช้แล้วมีกี่ Windows เป็นกี่บิต สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิตนะผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะผมขั้นตอนที่สองแล้วก็ติ๊กเขียวไปขั้นตอนที่ สาม จะเป็น partition นะผม partition ก็คือบางทีเนี่ยลง Windows เนี่ย partition เราไม่ได้ถูกแบ่งมาอัตโนมัติเนาะเราต้องมาดูอีกทีนึงบางทีลงเนี่ยบางทีลงไปปุ๊บเนี่ยอาจจะขึ้นแค่ไดซีเอ้าเดี๋ยวไดดีที่เราแบ่งไว้เนี่ยไปไหน เราก็จะมาดูนะครับว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วก็อันนี้ผมขอใช้เป็นเครื่องหลักแล้วกันเนาะในการดูนะผมเพราะว่าเครื่องอตัวจำลอง Windows เนี่ยผมมีแค่ไดซีนะผมแล้วก็พิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์ครับผมคอมพิวเตอร์อ่า management เนี่ย เอ็ม เอ พิมพ์เข้ามาแค่นี้ก็ได้ครับผมคอมพิวเตอร์ เอ็ม เอ วรรคแล้วก็ เอ็ม เอ มันก็จะขึ้น Computer Management กด Enter เข้าไป รอมันสักพักหนึ่งอ่ามันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับผมเรามาเลือกที่ Disk Manager ตรงนี้ครับผม Disk Manager ตรงนี้ปุ๊บรอมันประมวลผลสักนึงอ่าถ้าเพื่อนเนี่ยมีไดครบสีน้ำเงินแบบเนี้ยก็ก็คือไดมันมาครบนะผมแต่ถ้าใครขึ้นเป็นสีดำแบบเนี้ยก็คือยังมาไม่ครบเราก็ต้องมาคลิกขวาแล้วก็ new ขึ้นมาก่อนเนาะอันนี้ผมผมขอไม่ทำเนาะเพราะว่าไดไดดีผมเนี่ยมีข้อมูลมีข้อมูลอยู่แล้ว ถ้าของเพื่อนเป็นสีดำเนี่ยก็สามารถคลิกขวาแล้วก็กดกด new เข้ามาได้เลยนี่ผมไอตัว Windows จำลองผมเนี่ยจะมีแค่ได C ไดเดียวเนาะเพราะว่าผมลงไว้แค่ได C ไดเดียวได D เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ที่ผมลงไว้เนาะมันก็จะไม่นี่ได้เอาเพื่อนไม่ขึ้นเนี่ยก็ทำตามวิธีผมนะครับผมถ้าเป็นสีดำก็คลิกขวาแล้วก็ new แล้วก็นิกนิกนิกไปอย่างเดียวเลยมันก็จะขึ้นได D ขึ้นมานะผมอ่ะสมมติเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ่มดำแล้วก็เขียวไว้ครับผมเขียวไว้อ่าแล้วก็ต่อไป install Office install Office ก็คือ Microsoft Office นั่นแหละครับคือ install ลงเครื่องเนาะวิธีการติดตั้ง install ผมลงไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะผมวันจันทร์เมื่อกี้เนี่ยวันจันทร์วิธีการติดตั้ง Office สามร้อยหกสิบห้าเนาะก็สามารถไปรับชมได้พอลงเสร็จปุ๊บเราก็มาติ๊กเขียวไว้เหมือนเดิม ต่อมาเป็น set language set language ก็คือการเซตภาษาให้เราเนี่ยสามารถกดที่ตัวหนอนแล้วสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะผมเปลี่ยนภาษาได้เนาะปกติเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะว่ามีภาษาอะไรบ้างที่เราที่อยู่ในเครื่องเราเนาะเราก็จะไปดาวน์โหลดภาษาไทยมาก่อนแล้วค่อยไปเซตมันนะผมมาที่ตั้งค่าครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า time and language ครับเลือก time and language แล้วก็เลือกคำว่า language ครับเป็นภาษาเนาะตอนนี้มันจะมีแค่ภาษาอังกฤษอยู่ครับผมแล้วก็ add ภาษาไทยเข้าไปกดที่ add ครับผมกดที่ add ตรงนี้เนาะลืมเร็วเกินไป add a language พิมพ์คำว่า T H A I ครับผม T H A I เราก็จะขึ้นภาษาไทยขึ้นมากดที่ไทยแล้วก็กด next ไป รอมันค้นหาแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นให้ install นะครับผมแล้วก็ install เข้าไปอ่าจะขึ้นแบบนี้แล้วปุ๊บแล้วก็มาที่อ่าของผมเนี่ยหน้าตามันจะย่อหน่อยนะมันก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างแต่ถ้าใครหน้าจอใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่มุมขวาบนนะผมแล้วก็มาเลือกเป็นที่ spelling typing and keyboard setting นะผมแล้วก็คลิกไป เลื่อนลงมาล่างสุดเหมือนเดิมเลือกคำว่า advanced keyboard setting ครับ อ่าแล้วก็เลือก input and language ครับผมอ่ามันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเพื่อนๆอาจจะพอคุ้นแหละถ้าขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วก็กด change key ครับผมแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ให้มันกดปุ่มหนอนแล้วเปลี่ยนภาษาได้แล้วกดโอเคครับ กด apply สังเกตว่าภาษาจะมาอยู่ตรงนี้แล้วพอเรากดเปลี่ยนตัวหนอนเนี่ยปึ๊บภาษาก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมเนี่ยสามารถกดได้เลยตัวหนอนภาษาก็จะเปลี่ยนตามเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่า เราเซตเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม เราเซตเสร็จเราก็มาติ๊กเขียวไว้นะผมอ่าต่อมาขั้นตอนที่หกนะผมจะไปการ install Acrobat นะผม พี ดี เอฟ Acrobat Reader ก็เป็นโปรแกรมในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรานั่นเองนะผมก็ปิดไปก่อนเนาะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเข้าไปที่ อ่า เบราว์เซอร์ครับผมเบราว์เซอร์ อ่าพิมพ์ Google ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม พิมพ์คำว่า Acrobat ครับผม Adobe พูดผิด Adobe Acrobat เนี่ย Acrobat Adobe Acrobat เฉยๆก็ได้ แล้วกด Enter ไป แล้วก็มองหาคำว่า get adobe dot com ตรงนี้ get adobe dot com กดเข้าไปครั้งหนึ่ง อ่าอันนี้สำหรับใครที่ต้องใช้งาน Adobe เนาะโปรแกรมพวกโปรแกรมในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ผมถ้าใครไม่ไม่กังวลว่ามันจะมีอะไรที่ต้องแก้ไขอะไรเนี่ยก็สามารถเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยอ่าแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ออกครับ ติ๊กถูกออก เราจะไม่เอาพวกอ่าโปรแกรมแอนตี้ไวรัสไปด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่จำเป็นเนาะเครื่องเราพอดีเครื่องเรามี Bitdefender อยู่ก็คือเป็นแอนตี้ไวรัสที่ติดมากับ Windows ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด Acrobat Reader นะผมไฟล์อยู่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมกนะผมถ้าใครอยากดูขั้นตอนการติดตั้งแบบละเอียดเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะผมในช่องผมมีการติดตั้งสอนการติดตั้งโปรแกรมในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่เนาะอันนี้ผมจะไม่ขอโหลดลงนะผมเพราะว่ามันไฟล์มันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมกเนาะเน็ตผมค่อนข้างช้าก็เลยจะไม่ขอโหลดลงใครอยากไปดูวิธีการติดตั้งเนี่ยก็สามารถค้นหาในช่องได้เลยก็มีวิธีการลง Adobe Acrobat โปรแกรมในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะผมในช่องเลยเพิ่งลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะผมก็ขอปิดไปก่อนแล้วก็อ่า เขียวๆเนาะแล้วก็ติ๊กไป ว่ามันเขียวแล้ว ในส่วนนี้ก็เป็น Chrome อ่าโปรแกรม Google Chrome นะผมแล้วก็เข้านี่เหมือนเดิม พิมพ์คำว่า Google ก็ได้เนาะ google dot com อ่ะ google dot com ปุ๊บ พิมพ์แค่ Google ก็ได้ครับผมมันจะบอกมันจะถามเลยว่าคุณต้องการติดตั้ง Google Chrome หรือเปล่าเราก็กด yes ไปหรือใครไม่ขึ้นเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้เลย Google Chrome ch เนี่ย Google Chrome กดเข้าไป แล้วก็เลือกลิงก์แรกครับผม Google Chrome Download อันนี้เครื่องผมยังมี Google Chrome เนาะในส่วนของตัวจำลอง แล้วก็กด Download Chrome เนี่ยจะโหลดไฟล์ดาวน์โหลดของ Chrome มาให้นะผมอพอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกด Open File ได้เลยให้มัน setting เอาขึ้นมันจะถามเรา yes เรากด yes ไปครับผม รอมันติดตั้งสักพักหนึ่งนะผม ถ้าใครคอมใครสเปคแรงหน่อยเนี่ยหรือว่าเน็ตเร็วหน่อยเนี่ยก็จะสามารถติดตั้งได้เร็วนะผม รอระหว่างดาวน์โหลดนะผมกำลัง downloading เนาะ ใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินะผม ตอนนี้เน็ตผม สิบ เมกไม่ลด speed เนาะใช้เวลาประมาณนี้ ก็มันดาวรอมันดาวน์โหลดจนเสร็จครับ อพอมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้น installing นะผมก็คือกำลังติดตั้งนะผม เมื่อกี้เมื่อกี้ขั้นตอนดาวน์โหลดเนาะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนติดตั้ง รอมันติดตั้งแป๊บหนึ่งอ่า พอมันติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลย Google Chrome ตรงนี้นะผม เดี๋ยวมันก็จะเด้ง Google Chrome ขึ้นมา อ่า แล้วก็ get start ไป พอ get start ปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่ Google หน้าตาปกตินี่เลย เราก็จะมี Google Chrome อยู่ในเครื่องแล้ว แต่ทีนี้เราต้องไปเซต default ให้มันก่อน คือปกติเวลาเราจะเปิดไฟล์ไปที่ต่างๆเนี่ย มันจะเด้งไปที่ Microsoft Edge นะผม เราจะมาเซต default ให้มันก่อน เรามาที่ setting ครับผม เนี่ย มาที่ปุ่มเมนูเนาะ แล้วก็เลือก setting set default คือตั้งค่าเริ่มต้นให้เปิดเฉพาะ Google Chrome ก่อนเนาะ ไม่เปิดเบราว์เซอร์อื่นนะผม แล้วเรามาที่คำว่าแอปนะผม แอปอยู่ไหนวะ เนี่ยแอปนะผม แอป แล้วเลือก default app นะผม อ่า มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะ อ่า ก็คือตอนเนี้ย default browser เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็น Microsoft Edge แบบนี้เนาะ Microsoft Edge แบบนี้ เราก็มาคลิกมันให้มันเป็น Google Chrome ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะ default เป็น Google Chrome แล้วนะผม ปิดไปก่อน แล้วต่อไป อันนี้เสร็จแล้วนะ Chrome เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไป ต่อมาจะเป็น Printer Default ถ้าใครมี printer เนาะ ถ้าใครมี printer นะครับผม ถ้าใครมี printer ในการปริ้นงานหรือว่าปริ้นเอกสารต่างๆที่เสียบอยู่เครื่องอยู่แล้วเนี่ย เรามา set default printer กัน เวลาเราปริ้นเนี่ย เราจะไม่ได้มาเลือก printer บ่อยๆนะครับผม เราไปที่ Control Panel ครับ นี่ Control Panel con Control เนาะ ก็จะขึ้นในนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกเป็นเนี่ยจะขึ้น ถ้าใครไม่ได้ขึ้นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้นะผม ให้เลือกเป็น ให้เลือกตรงนี้เป็น category เนาะ แล้วก็เลือกตรงนี้มันจะเห็นคำว่า hardware and sound นะผม and and sound นะผม เราก็เลือก view device and printer คลิกเข้าไป ก็จะเห็น printer ของเราทั้งหมดเนาะ เราก็จำชื่อ printer ว่า printer printer ของเราเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก set default and printer ปึ๊บ กดโอเคไป มันก็จะติ๊กถูกก็คือเวลาเราปริ้นเนี่ย มันก็จะปริ้นผ่านตรงนี้ตลอดนะผม อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ติ๊กเขียวไป เซเว่น zip ตัวนี้เป็นโปรแกรมแตกไฟล์เนาะ โปรแกรมแตกไฟล์ extract ไฟล์ อัดไฟล์ต่างๆ ของอ่า เซเว่น zip ผมซึ่งเป็นโปรแกรมหลักๆที่คนนิยมใช้งานกันนะผม ในส่วนของ Windows เนี่ยมันจะมีมาให้แล้วแหละ แต่ว่ามันมันเราอาจจะไม่คุ้นชื่อมันเนาะ เราก็จะคุ้นชื่อของ เซเว่น zip มากกว่า แล้วก็พิมพ์คำว่า เซเว่น zip ครับผม เซเว่น zip อ่ะ ก็จะขึ้น เซเว่น zip ตรงนี้นะผม แล้วก็คลิกเข้าไป มันจะให้ดาวน์โหลดนะว่าอ่า เซเว่น zip ของเราเนี่ยจะมี สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิต แล้วก็มาคลิกขวาที่ พี ซี ดูก่อนครับว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร คลิกขวาแล้วก็เลือก Property ดูตรงนี้ครับผม System and Type เนี่ย System Type เนี่ยของผมเป็นสามสิบสองบิตนะของผมเนี่ยเป็นสามสิบสองบิตนะ อ่าตัวนี้ครับผมเรามาดูที่ System Type ครับผมผมจะเป็นสามสิบสองบิตนะผมเพื่อนๆถ้าเป็นหกสิบสี่บิตก็จะขึ้นเป็นหกสิบสี่บิตเลยนะครับผมพอเรารู้แล้วปุ๊บเรากดปิดไปผมเป็นสามสิบสองบิตผมก็เลือกเป็นดาวน์โหลดสามสิบสองบิตอ่าของใครหกสิบบิตก็เลือกเป็นดาวน์โหลดตัวนี้นะผม อ่าพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นให้ติดตั้งเนาะรอมันแป๊บหนึ่ง อ่าเนี้ยมันจะขึ้นให้ติดตั้งแล้วเราก็กดเข้าไป กดเจ็ดไป ให้มันติดตั้งกด install ไปปุ๊บแป๊บเดียว complete เรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าพอ complete แล้วปุ๊บตอนนี้เราจะมี เซเว่น zip อยู่ในเครื่องแล้ว อ่าก็คือโปรแกรมตัวนี้ เราจะลอง extract file ดูครับผม new แล้วก็ เทคขึ้นมาเทคหนึ่งคลิกขวา แล้วก็เลือกอ่า extract file เป็น เนี่ย add to active นะผมกดเข้าไปปุ๊บกดโอเค ให้มันอยู่ที่ desktop อ่ามันจะขึ้น อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ เซเว่น zip นะผมซึ่งมันจะไม่ได้ถูก set default เหมือน Google Chrome เนาะเราก็มา set default ให้มันคลิกขวาครับ เลือกเป็น property อ่าแล้วก็เลือก change ตรงนี้ แล้วก็เลือก more app เลื่อนลงมา เลือกคำว่า look for another app ครับผม this พี ซี แล้วก็เลือกตรงโฟลเดอร์นี้เป็น เซเว่น zip แล้วก็เลือกเป็น เซเว่น zip ตรงนี้ เอฟ เอ็ม กดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วกด apply เนี่ยก็จะขึ้นเป็นหน้าตาของ เซเว่น zip นะผมพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นไฟล์ที่มันถูก extract ไว้ก็คือบีบอัดไว้นะผมอ่าตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาคลิกเขียวไว้ อ่าต่อไปเป็นอ่าผมขอข้ามเป็นอ่า read read ไทยก่อนแล้วกันเนาะ read up ขอเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะผมเพราะเป็นขั้นตอนล้างไฟล์ Windows อ่าไฟล์เอกสารอ่าไฟล์ขยะต่างๆนะผม read ไทยก็คือตั้งให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอ่านภาษาไทยนะผมอ่านภาษาไทย ก็คือเวลาบางทีเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบ ไฟล์ Excel เนี่ยเป็นภาษาต่างด้าวนะผมเป็นภาษาต่างด้าวเราจะเลือกให้มันอ่านเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็มาที่อันนี้เหมือนเดิมครับผม อ่า Control Panel เนาะหรือใครมีอยู่หน้าจอแล้วเนี่ยกดที่นี้ได้เลย Control Panel แล้วก็เลือกเป็น อ่า Clock and Language นะผม Clock and Language แล้วก็เลือกเป็น Region ตรงนี้ Region ตรงนี้ อ่าตรงเนี้ยเป็น Windows ให้มันให้มัน recommend ก็คือเป็น Display ต่างๆ ให้มันถูกอ่าแบบนี้ ดีแล้วนะผม แล้วก็เรามาเลือกแท็บตรงนี้ครับผม Administrator เนี่ย Administrative เนี่ย Administrative ตรงนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็คือเวลาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะอ่านไม่รู้เรื่องเนาะเราต้องมาเช็คให้มันเป็นไทยก่อนก็คือนี่ เลือกเป็นไทยไทยหาไทยเนาะไทย นี่ไทยปุ๊บกดโอเค อันนี้มันจะให้เรา restart ครั้งหนึ่งเนาะแต่เราจะยังไม่รีเนาะเราจะมารีทีหลัง ผมขอทำให้มันเสร็จก่อนเนาะเพื่อนๆสะดวก restart ก็สามารถ restart ได้เลย มันก็จะอ่า restart กลับมา กดไปก็จะบังคับให้ restart อีกกด cancel ไปก่อนอ่า ขั้นตอนนี้สมมติ restart ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็มาเขียวไว้ เขียวไว้ ต่อมา set lock screen ก็คือเวลาเรามี Windows ลง Windows มาปุ๊บหน้าจอมันจะดับเร็วหรือว่าดับช้าอยู่ที่เราเซตนะผมเรามาที่ตรงรูปแบบตรงนี้นะผม Foley Chart ตรงนี้คลิกขวาแล้วเลือก Power Option อ่าตรงเนี้ยมันจะมีอ่า set default ไว้อยู่ก็คือ balance ก็คือ recommend ที่มันแนะนำนะว่าเซตตรงนี้เราก็มาเลือก change plan setting อ่าเราจะให้หน้าจอเนี่ยดับลงประมาณกี่นาที ห้า นาที ที่มี on ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กแบตเตอรี่เนี่ยให้มันดับลงกี่นาที เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะตั้งเป็นกี่นาที สิบ นาทีก็ได้ สิบ นาทีหน้าจอค่อย sleep หรือว่าถ้าเราเสียบปลั๊ก แบตโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนี่ยอยู่เนี่ย โน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยเราอาจจะตั้งเป็น กี่ชั่วโมงแล้วแต่เรานะผมว่าถ้าเราสะดวกให้มันล็อกหน้าจอตอนไหน หรือว่าเป็น never ก็คือไม่ล็อกหน้าจอเลยก็คือให้เปิดไว้ตลอดเลย เรากด save ไป อันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มานี่เหมือนเดิมติ๊กเขียว เหมือนเดิมครับผมต่อมาเป็น disk clean up นะผม disk clean up ก็คือ อ่าเวลาเราอัปเดต Windows แล้วปุ๊บเนี่ยอัปเดต Windows แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกไฟล์ขยะที่มันหลงเหลืออยู่ไฟล์อ่า Windows เนี่ยมันมาแทนที่แล้วมันจะเกิดไฟล์ขยะต่างๆขึ้นมานะผมหรือว่าไฟล์ที่มันติดตั้งโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย มันจะก็มันก็จะขึ้นไอ้ขยะเป็นมัน Windows เนี่ยมันจะ detect ว่ามันเป็นไฟล์ขยะนะผมแล้วก็มาเข้าที่ This พี ซี ครับผม This พี ซี เลือก Drive C ครับคลิกขวาแล้วก็เลือก Property อ่าแล้วก็เลือก Disk Clean Up ครับผม อ่าแล้วก็ติ๊กถูกเหมือนเดิมครับติ๊กถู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 กทั้งหมดเลย แล้วเลือก Clear Up Setting ตรงนี้ อ่าติ๊กถูกเหมือนเดิมครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมาอีกครั้งติ๊กถูกเหมือนเดิมไฟล์ขยะเราจะอยู่ที่ประมาณกี่เมกก็แล้วแต่นะของผมอยู่ที่ สิบเจ็ด เมกนะผมเรากดโอเคไป ถามว่ามันต้องการให้เรา delete ไหมเราก็ delete ไฟล์ไปเลย รอมัน delete สักพักหนึ่งครับผมถ้าใครเป็น เอส เอส ดี เนี่ยมันจะเร็วมากอ่ะ หายไปละจะหายไปละ รอแป๊บหนึ่งครับไม่ถึงน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีน่าจะหายเลย อ่าตัวเนี้ยหายไปแล้วดิสครับแค่นี้เองครับผมเราก็จะได้ Windows ที่มันตั้งค่าเป็น Standard Set Default ให้มันใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอ่าเดี๋ยวไฟล์ checklist ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมจะแนบลงในลิงก์ด้านล่างเนาะจะแชร์ให้ลงในลิงก์ด้านล่างว่า อ่า ให้เราไป checklist กันเนาะว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้างมันจะได้ไม่งงนะผม ผมจะทำแบบนี้ให้แล้วก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมว่า checklist เนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ